สวัสดีครับ
เบิ้ง
วันนี้มาตัดผมนะครับช่างช่างช่างจะบิน
เออ โอ้เอ๊ะ
เอา
เออโอ้
เอาทรงไหนนี่
เออโอ้
เอา
เอาทรงไหน
อ๋ออ๋อ
เอาทรงเอาทรงเก่าบ่
ฮะ
เอาทรงเก่านี่บ่
อืมถือบล็อกได้โทรเก่ากูตัดให้ฮะ
เอ๊ะโอ้ย
เอาทรงเก่าไหมแน่
อันข้างหลังครับบ่ต้อง
บ่ถามว่าเอาทรงเก่าบ่
เออเก้าเก้า
เอาโอเคแล้วแล้ว
เอา
ทรงเก่า
อ่า
แล้วเลยดิเอาทรงเก่า
อ่าอ่าเอาเลยเอาเอา
เชื่อกับ รีโดมเรียวๆแล้วก็พอแล้ว
เอาเอาทรงเก่าเนาะโอเค
อืม
ได้สะอยู่บ่หัวนี่เดือนนี่นี่
เออ
อืมโอ้เอ๊ะพอหรือบ่เออ
อ่ะตั้งหัวตรงๆ
เป็นลูกค้าก็ต้องอดทนนะแม่ปกติ
อ๋อ
เอาไฟมาเอเอาไฟมา
เออ
ตัดแบบใช้ไฟได้นี่
อืมอ๋อเบิ่งฮะ
พอไปได้ละสามนี้ก็ได้ละ
อ่าอ่าเบิ่งฮะ
ข้างหน้านี่เห็นอะไร
ฮะ
กันกันมาโหลด
จุ่งไว้ จุ่งไว้
จงไว้อีกนี่มันต้องเอาวินเทจเลยอ้ำเอ้ย
โอ้สูงแท้
โอ้เสื้อนี่นะ
อ๋อ
สร้าง <laughs> สร้างนี่นะ
จุ่งเว้ยแม่อุ้ยกินโคตรเสียดายเลยมีแต่อาหารการกินแบบ
นี่ไป
อ๋ออ๋อสิมาเปิดทีบ่
โบ
เออโอ้หัวสิว
โ
<laughs> หัวสิวใหญ่อีกก็เด็กการ
ไม่ได้เปิด
อ๋ออ๋อ
ถ้ามันบ่มีกิฟต์เพิ่นก็บอกว่าเอากิฟต์มา
แจ่วส้มแจ่วฟ้าแจ่ว
อ๋อ
สร้างเลยนี่
เอามันบ่ยาว
ไอ้ทำอยู่ไหนดิ
โยอย่าหาเฮ็ดไปเลย
หาทำเลย
อย่าหาทำนะ
สร้างไหนสร้างนี่สร้างจะบินเนาะ <laughs> แบตเตอเลียนใส่ <laughs> คอลูกค้า
อ๋ออ๋อ
<laughs> เด็กการแล้วจะว่าดิ
อ๋อ
ดีแล้ว
คือเอาสูงปานนั้นแหละ
โอ้มินเหตุเนาะปะครับ
อ๋ออ๋อ
ดูมาเลยเนาะ
เออ
เมื่อกี้หิงอย่าไปถามมามันเมื่อกี้หิง
มันยังบ่ฮอดสามโมงอาจจะ
ฟินเลย
และนำนาฬิกานำหัว
บ่ายโมงห้าสิบหก
เอาไม่อยากบ่คือรุดในนี้
อืม
ทางใต้บ่มันรุดบ่
อืม
ไอ้อย่างดึกโอ้
โอ้เข้าในแม่ครับบ่
เฮ้ย
มันยังอยู่นี่
มันรุดลงบ่อันล็อกเหรอแม่นหยังนี่
อ๋อตัวนี้มันตัวดันซื้อ
บ่ อืม
เอ๊ะโอ้ยนึกว่าเป้
อ่า
เนี่ยอย่างว่าหนังเรื่องอย่างว่า นักเลงขาสั้นนะ
หมามัน
เอ๊ะ
ไวเป้งไวเป้ง
ไปปิ้งนะ
อ่าอ่า
โอ้ ย คำมึงใจนี่เท่เลยปะครับ
อ๋อแต่ว่ามันจะลดหุ่นอีกแล้ว
เออต้องลดได้อัพเนี่ย
อ๋อมึงบ่จักฟักกิ้งอ่ะ
ฟักกิ้งใส่เดี๋ยวนี้
โอ้โอ้ เจ้าน่ะกูบายส่งฟักกิ้งซะบ่เออเอออ่า
<laughs> จัดไปจัดไป บ่มีคำว่า ขัดข้องสร้างบอก สั่งจำเป็นได้นี่
เออ
สั่ง
ตันได้ไหม
บอก
อ๋ออ่า
มันบ่เข้าแต่ว่าอัพ มันบ่จะเข้าว่ะ เนี่ย มันบ่ได้จัดทรง อ๋อหยุดซะก่อนสต็อป
เนี่ย เป็นไงครับคุณผู้ชมครับใครอยากได้ทรงนี้นะครับ
อืม อืม
มาที่ช่างนะครับผมช่างของอู ออเซอร์วิส <laughs> ข้างหลังนะครับดูข้างหลังนะครับ <laughs> ลูกค้ายังหา โอ้โห
อ๋อ
เท่
อ่าอ่า
พอ
วันนี้พอแค่นี้ก่อน
อ่า
พอละสั่งบอก
วันนี้พอแค่นี้ก่อนส่องกระจกดูก่อนว่าถูกใจไหม
ไป เป็นไงครับ
เอาแบบนี้ไหมส่องกระจกดู
อืม ให้เบิ่งอีก
เออ แล้วแต่ลูกค้าได้
เรียกเดลูกค้า
เออไปไป
ยังไงครับ มันกระเทศเลยเหรอเนาะ คุณเนาะ โอ้ย ยิ้มอีกเลยนะหล่อหล่อ
เอาเว้าไปเลยอ่าอ่า
หล่อแทบอ่ะดิโอ้เธอเข้าใจหล่อน่ะนะเว้ย
บ่
จ่อยจ่อยต้องไปลดน้ำหนักเลยละเบื่อ
อย่าไปยั่วให้มันลดหุ่นนะเอาเอาเอาแปรงสีฟันมาหน่อย แปรงสีฟันอยู่คุณน่ะ มันบ่เขาอ่ะ น้ำผม
เจ้า
อ่าอ่า
อันนี้
เอาแว่นอีก อ้ำมันเป็นอย่างนี้นี่อ้ำก็สึกว่ามึงไปมัดผมมันต้องจะได้โอ้ย
ส่งฟักกอกฟักกิ้งอุ้ย
พิเศษมันเว้า
มัดผมที่นี่ก็เจ็บเลย
พอกิ้งเราหัวโล้นเด้
เอาเอาหัวโล้นบ่เดี๋ยวนี้เอาไม่จะได้หัวโล้นนะบ่เดี๋ยวนี้
อ่าอ่า
เครื่องเครื่องกับสมถะนะเครื่องนี้ฮะ แต่แต่แต่ตัดได้อยู่เด้อ มันจังหล่ออ่ะ
มันมันยาวโพดว่ะ
ผู้สาวได้กรี๊ดเลยโอ้ ทำไมอ้ำเปลี่ยนไปเพราะว่าอ้วนขึ้นค่ะเปลี่ยนไป
อ่าอ่า
มึงต้องลดน้ำหนักเขาจะมาว่ามึงหัน
อ๋อบ่รู้จักฟักกิ้ง
เฮ้ยเขาบอกฮิตแล้วฟักกอกฟักกิ้งนี่ฮะ
อ่าอ่า
ก็กิ้งกับไปขายหมูปิ้งอยู่ตอนนี้
อืม
ข้างหลังก็เอาไถขึ้นนะฮะนะ
โอ้อย่าสั่งเลยนะเงินก็ไม่ได้จ้างดอก
อ่าอ่า
โคตรหล่อว่ะโอ้ยตัดทางหลังอินโคตรหล่อยัดแค่
แล้วแต่สั่งสิเฮ็ดให้นะ
ใช่ โอ้บอกอ้ำเท่าแล้วบอกนี่
เอางอขวัญ
หัวขวัญติ
อ๋อ
อืมฮัลโหล ได้อ้ำ
อันโคเนี่ยก็จะก้มไปเฮ็ดอย่างได้เดี๋ยวนี้เออ
เออ มันนัดเหนียงว่าแบบนี้ <laughs> แม่นเลยเลยนัด
โอ้ยอ้ำหันต้องหาอย่างมามัดวะ ไปหาอย่างมามัดไป ไป
มีอย่าง
ต่อ
ไปหา
จัดทรงในตอนนี้ <laughs> ซีดเลย ซีดเร็วครับ เออเท่ว่ะโอ้
ปานทรงบึกแจ๊ดบัดนี้
โอ้
โอ้
สุดยอด
อ๋อ
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ แจ๋ว
ใส่ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันต้องมีกรรไกรซอยมันอย่างใดอ่ะเว้ยอันนี้บ่เป็นยังเป็นกระโปรงไปก่อนเดี๋ยวมันกระเทเอง
อืมผมมันยังสั่นอยู่วะสั่นผมนักเรียนนี่เนาะ แต่มันอยากเฮ็ดวินทงวินเทจโอ้เอาขี้งัวมารูปอะไร งัวเป็นทรง
ไอ้ขี้โง่ลูก
แต่คือเก่งทัชยะนี่ไหม
เออเออ เออเออ คอยหน่อยไหม
เฮ้ย
เออ
เอามายางหัน
เออ
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้เจ็บ
โอ้ยบ่เห็นเจ็บ
เออเออโอ้เออโอ้ เออโอ้ เออ
เบิ่งเบิ่ง
ไม่ว่าสิไปแข่งซูโม่รุ่นนี้เท่ขนาด
อ่า
ส่งซูโม่อ่ะ ต้องลองหวีแม่กวดกวดอะไรนะ
เฮ็ดบ่เป็นหวะ